สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์นะคะ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การรีวิวสมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณในช่องของ The Tarot of the Prince ด้วยนะคะ ที่เข้าไปรับชมนะคะ ติดตาม 12 ราศีนั่นเองนะคะ ใครอยากที่จะรับชม 12 ราศีก็ไปที่ช่อง The Tarot of the Prince ได้นะคะ วันนี้นะคะ เรามาดูเรื่องด่วนของทุกๆคนในเวลานี้กันดีกว่าว่าไพ่อยากจะบอกเรื่องด่วนอะไรกับทุกๆคนในเวลานี้กันนะคะ เช็คพลังงานในทุกๆวันฟังไว้เป็นภูมิคุ้มกันจิตใจของเราให้มีความสุขให้เข้มแข็งนะคะ มีความสุขในทุกๆวันเป็นสื่อกลางแล้วก็ guideline ให้กับทุกๆคนนะคะ มาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า เรื่องด่วน ของคุณในเวลานี้ ที่ไพ่อยากจะบอกคุณค่ะ เรามาดูอะไรฟังอะไรที่ตื่นเต้นตื่นเต้น นะคะ มีความสุขกันดีกว่านะคะ เพิ่มพลังของเรานะคะ เรื่องด่วน ที่สุดเลยของคุณในเวลานี้คืออะไรคะ สิ่งที่ ทุกคนจะได้เจอ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับ เรื่องด่วนเลย ในเวลานี้ โอ้โห10 เหรียญนะคะ นี่คือเรื่องด่วนจริงๆนะคะ เป็นเรื่องด่วนที่สุดด้วย ไม่ด่วนไม่ได้แล้วนะคะ เขาเรียกว่า 10 เหรียญ ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย มั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เขาเรียกว่าบุญหล่นทับด้วยนะคะ ทั้งบุญ ทั้งวาสนา ทั้งความภาคเพียร เพียรพยายาม เพราะว่า 10 เหรียญนี้เป็น 10 เหรียญที่ไม่ได้มาด้วย โชคอย่างไร แต่ได้มาด้วยความภาคเพียรเพียรพยายามนะคะ การสู้ การเก็บออม การประหยัด การสร้างชีวิต สร้างเนื้อสร้างตัวอย่างมั่นคง แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวย บอกเลยว่าถ้าท่านใดกำลังทำธุรกิจหน้าที่การงานอยู่ตอนนี้นะคะ และรู้สึกว่ามันกำลังไปได้ไกลนะคะ ลุยหน้าอย่างเต็มที่เลยนะคะ เดินหน้าอย่างเต็มที่เลยมีพลังนะคะ ทำธุรกิจก็ต้องมี เขาเรียกว่ามี passion มีพลังนะคะ แล้วก็จะทำให้รู้สึกว่าจะต้องปรับอะไรตรงไหนเพิ่มอะไรตรงไหนนะคะ บางท่านก็อาจจะทำเรื่องของการค้าขายนะคะ หรือว่าทำงานอะไรอยู่รู้สึกว่ามันกำลังไปได้ดีนะคะ มันพุ่งทะยานมากๆเลยช่วงนี้ก็รู้สึกว่ากอบโกยเรื่องของการเงินในอนาคตนะคะ ที่กำลังจะได้รับนั่นเองนะคะ บางท่านก็ได้รับโบนัสนะคะ ได้รับอสังหาหรือว่าอาจจะต้อง อยากซื้อบ้านใหม่นะคะ อยากจะซื้อรถใหม่นะคะ สิ้นปีนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าอยากจะซื้อของขวัญให้กับตัวเองนะคะ สัก1ชิ้นนะคะ ในช่วงคริสต์มาสนี้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นี่คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนแบบจับต้องได้จริงๆไม่ใช่ความเพ้อความฝันแต่มันเกิดขึ้นจริงแต่กว่าที่มันจะเกิดขึ้นมันก็ต้องมีเรื่องราวให้เป็นไปนะคะเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งของเหรียญนี้ที่อยู่ในหีบนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจแล้วก็มีคุณค่ามากๆเวลาที่จับต้องมันเวลาที่เกิดขึ้นมันจะภาคภูมิใจกับเรามันจะทำให้เรามีความสุขมีพลังงานที่ดีแล้วก็ยิ่งได้มาด้วยหยาดเหงื่อนะคะยิ่งได้มาเท่าไหร่แล้วยิ่งจับต้องได้เท่านั้นเราจะรู้สึกว่าภาคภูมิใจรู้สึกว่าฉันเติบโตขึ้นในอีกระดับหนึ่งแล้วฉันนะคะฉันเก่งของฉันนะอะไรแบบนี้นะคะมันเป็นกำลังใจแล้วก็พลังใจให้กับตัวเรานี่คือความอุดมสมบูรณ์ความสุขบางท่านได้รับเงินเร็วๆนี้แหละ นะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอเงินเดือนหรือเปล่านะคะอะไรแบบนี้นะคะบางท่านก็คอมเมนต์มาแบบนั้นก็เป็นเงินเดือนก็ได้เช่นกันเงินเดือนหรือว่าโบนัสหรือว่าสิ่งที่เป็นงานเสริมงานจ็อบนะคะก็ได้เช่นกันอาจจะเอาเงินไปต่อยอดอะไรบางอย่างนะคะเป็นจ็อบเสริมทำอะไรทำขนมทำอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์หรืออะไรเราก็ต้องคิดไอเดียออกมาแตกยอดเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าการกระทำความคิดทุกสิ่งทุกอย่างของคุณวันนี้ส่งผลลัพธ์ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะนี่คือเรื่องด่วนที่สุดเลยนะคะ มาค่ะเรามาดูอีกค่ะ เรื่องด่วนที่สุดของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น ที่ไพ่ต้องการให้คุณรู้ในตอนนี้3ถ้วย ถึงเวลาแล้วค่ะถึงเวลาที่จะได้เฉลิมฉลองความสุขเกิดขึ้นกับทุกๆคนแล้วนะคะงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานรื่นเริงความสุขความสนุกสนานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเขาเรียกว่าบางท่านอาจจะ เขาเรียกว่า celebrate นะคะชีวิตโสดเหลือเกินฉันโสดมากๆเลยยิ่งโสดยิ่งร่ำรวยยิ่งโสดยิ่งมั่งคั่งนะคะใครกำลังที่ทำงานหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะเดินหน้าต่อเลยค่ะแต่สิ่งที่สำคัญคือการชโลมใจให้กับตัวเราเองการสร้างความสุขให้กับตัวเราเองการเป็นคนที่มีความสุขการเป็นคนที่มีความสดใสนะคะ มีความสุขมีความสงบในตัวเองนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือความรักที่เป็นรักแท้จากตัวตนของเราเองที่ส่งสู่พลังภายนอกที่คุณจะดึงดูดความรักที่เป็นรักแท้เข้ามาเช่นกันนะคะเพราะสิ่งที่เป็นความรักคุณจะได้พบเจอความรักที่ ความรักระยะยาวความรักแบบผู้ใหญ่ ความรักที่ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะคะเป็นคู่บุญบารมีกันส่งเสริมกันและกันเป็นพลังให้กันและกันใครเหนื่อยใครท้อก็ส่งพลังให้กันและกันเป็นที่ปรึกษากันได้พูดคุยกันได้เป็นเพื่อนชีวิตคู่หูชีวิตเป็นคู่รักในชีวิตเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตด้วยกันนะคะสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้เจอนะคะ บางท่านนะคะ เตรียมความสุขได้เลย เพราะว่ามีเกณฑ์ได้ออกเดินทางหรือว่าได้มีงานปาร์ตี้งานสังสรรค์บ่อยมากๆเลยช่วงนี้นะคะ เตรียมความสนุกความสนุกสนาน แล้วก็เตรียมพบกับใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นใครที่เข้ามาพบเจอในระหว่างทางหรือว่าในงานปาร์ตี้นั้นๆก็ได้เช่นกันนะคะ ถึงเวลาแบบ เขาเรียกว่าความเติบโตที่กำลังไปได้ไกล ความเติบโตที่มันกำลัง สู่หนทางการที่ประสบความสำเร็จของคุณนะคะ อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทีเดียว สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือ เรื่องด่วนที่สุดเลยนะคะ ที่ไพ่ต้องการจะบอกคุณในเวลานี้นะคะ ไม่ฟังไม่ได้นะคะ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนแน่นอนนะคะ เรามาดูอีกค่ะ The Emperor คุณจะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ คุณจะเป็นจักรพรรดิที่สง่างาม คุณจะเป็นจักรพรรดิที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะคะ เป็นระดับไหนอย่างที่ตัวเองต้องการ แต่ใจเย็นๆไว้นะคะ เขาเรียกว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ มีความใจเย็นนิ่ง แล้วก็คอนโทรลจัดการควบคุมสิ่งนั้นให้ได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม สถานการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้น สถานการณ์อะไรที่มันจะทำให้คุณมีพลังมากๆ สถานการณ์อะไรก็ตามแต่ขอให้ควบคุมแล้วก็นิ่งใจเย็นเข้าไว้นะคะ อะไรที่ยังไม่ถึงเวลาอดทนใจรอนะคะ เพื่อที่จะได้สิ่งที่มีคุณค่า และก็สิ่งที่พิเศษ และก็สิ่งที่สวยงามที่สุด เพราะอะไรที่มันได้มาอย่างช้าๆ มันย่อมมีคุณค่า และก็ภาคภูมิใจ และอีกอย่างหนึ่งการใจร้อน อารมณ์ความวู่วาม อีโก้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างพัง เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆ เหมือน The Emperor นะคะ ความนิ่งความใจเย็นความสุขุมนุ่มลึกนะคะ เพื่อสยบ ความเคลื่อนไหวนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ บางท่านกำลังที่จะได้พบเนื้อคู่ค่ะ บอกเลยว่า สิ่งที่คุณกำลังได้พบเจอเป็นเนื้อคู่ คู่แท้ที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิต เป็นคนที่ผ่านอะไรมาอย่างมากมาย เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ บอกเลยว่าบางท่านเจอคนที่อายุมากกว่า หรือว่าไล่เลี่ยกันก็จะดูเป็นผู้ใหญ่มากๆ เป็นคนที่รับผิดชอบนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเอง แต่บางท่านชีวิตหน้าที่การงานของคุณกำลังที่จะเปลี่ยนไปนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนเรื่องของการงาน เปลี่ยนไปทำบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองรอคอย เปลี่ยนไปทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆนะคะ เรามาดูอีกค่ะ เรื่องด่วนที่สุด ที่ไพ่ต้องการบอกคุณตอนนี้ 10 ดาบ ระวัง ระวังเรื่องของการเจ็บป่วย ระวังเรื่องของด้านหลังนะคะ อาจจะการนอนหลับพักผ่อนหรือว่าเจ็บเมื่อยนะคะ เมื่อยด้านหลัง ตึงด้านหลังอะไรต่างๆมานานามากมาย แล้วก็สะดุดด้วย การสะดุดนะคะ บางอย่างนะคะ คิด วางแผนให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะ ทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรหรือว่าเริ่มต้นอะไรนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกว่าทำไมต้องเป็น10ดาบ เรื่องด่วนที่สุดค่ะ ที่ไพ่ต้องการจะบอกทุกคน Six of Cups แล้วก็ Six of Wands นะคะ สวยงามนะคะ การสะดุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ การสะดุดเพื่อเจอสิ่งที่ดีกว่า การสะดุดทำให้เราได้ฉุกคิด ได้คิดเหตุผลทบทวนเรื่องราวต่างๆ นานามากมายทั้งในอดีตที่ผ่านมา การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา บางสิ่งบางอย่างมันยังไม่จบ อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังจะกลับมาหาคุณ การฟื้นฟูในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงาน การฟื้นฟูในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ นี่กำลังจะเกิดขึ้น 10 ดาบ 10 ดาบนี้ทำให้เราหยุดนิ่งบางสิ่งบางอย่างเพื่อทบทวน บางสิ่งบางอย่างที่มันสตรักไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ดูซิว่ามันจะเดินหน้าไปต่อไหม มันจะเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะมันเป็น 10 ดาบที่มีดาบของเหตุและผล การอุปสรรคที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะเป็นอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ แต่มันมีดอกไม้เกิดขึ้น มันมีดอกไม้สีแดงเกิดขึ้น มันมีการเติบโตเกิดขึ้น แต่แค่บางทีบางครั้งมันแค่สตรักไว้เฉยๆ หยุดนิ่งไว้เฉยๆค่ะ เพื่อคิดทบทวนไตร่ตรอง เพื่อเรียนรู้กับสิ่งสิ่งนั้น และคุณจะเติบโตและไปได้ไกลไหม ในเรื่องของการประสบความสำเร็จเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ระวังรายรับรายจ่ายบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น มีรายรับมามีรายจ่ายออกไปแบบนี้นะคะ และก็ คุณกำลังได้พบเจอกับใครที่กำลังกลับมาหาคุณอีกครั้งนะคะ เป็น บางท่านอาจจะได้พบเจอกับเพื่อนเก่านะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียนนะคะ ได้กลับมาเฉลิมฉลองกัน ได้กลับมาได้ เขาเรียกว่านัดพบเจอกันมีช่วงเวลาแห่งความสุขดีๆด้วยกัน บางท่านได้พบเจอโซเมทเนื้อคู่นะคะ ในความสัมพันธ์ที่กลับมา เป็นคนที่คุ้นเคยมีความสุข เหมือนเคยเจอกันมาก่อนในอดีตชาติ มันเป็นความสุขที่คุ้นเคยและอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ที่กำลังที่จะได้พบเจอ แต่บางท่านพบเจอกับคนคนหนึ่งที่เหมือนกับว่า สตรักในความสัมพันธ์กันไป หยุดนิ่งในความสัมพันธ์กันไปนะคะ กลับมาในความสัมพันธ์เพื่อ เขาเรียกว่าสานต่อความสัมพันธ์กัน แบบขยับสถานะความสัมพันธ์ หวนความรู้สึกความสุขกลับมาอีกครั้ง แต่ความสัมพันธ์นี้ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้มีอุปสรรคอะไร แบบเจ็บปวดเสียใจหรือว่าล้มลุกหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ดีอะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เรียนรู้กันมาแล้วก็อาจจะหยุดนิ่งไปด้วยการงานด้วยการเรียนรู้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่กลับมาแล้วรอคอยที่จะได้สานต่อความสัมพันธ์นั้น ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอะไร จบไปเจ็บไปแล้ว เจ็บปวดไปแล้ว ตัดจบค่ะ เพราะว่าคุณได้เจอคนที่ดีกว่าแน่นอนนะคะ พลังงานอยากบอกเลยว่าความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักที่ตัดจบ เจ็บปวด ตัดจบไปแล้วไม่มีทางที่จะกลับมาหาเราได้ถ้าเราไม่เปิดใจนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเราปิดใจตัดจบแล้ว บล็อกทุกทางแล้ว แล้วเราเดินหน้าต่ออยู่เป็นโสดให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ตกหลุมรักตัวเอง มีความโสดกับตัวเอง ห่วงตัวเองมากๆนะคะ นั่นแหละแสดงว่าคุณเริ่มรักตัวเองอย่างถ่องแท้และแท้จริง เมื่อคุณเปิดใจความรักความสัมพันธ์คุณจะเจอคนที่ดีกว่า คนที่เป็นศีลเสมอกันแล้วเป็นคนที่ใช่จริงๆ ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนจะใช่แล้วเข้ามาทำให้เราเป็น toxic เจ็บปวดเสียใจนะคะ เพราะนั้น อะไรก็ตามกลับมาแล้วมันต้องเป็นที่ที่ดีและพิเศษและที่ดีที่สุด อะไรที่มันจะเชื่อมต่อกันได้มันต้องมีเรื่องราวก่อนหน้านี้ให้สานต่อความสัมพันธ์เพื่อที่จะเดินหน้าต่อนะคะ แต่อะไรที่ไม่ใช่ ยังไงมันก็ไม่มีทางต่อไปได้ มันจะเจ็บปวดแล้วมันจะตัดจบอย่างแน่นอนค่ะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ นี่คือความสุข การเฉลิมฉลองเรื่องราววันเวลาเก่าๆบางอย่างที่กำลังกลับมาพบเจอเรื่องราวของสุขภาพที่ต้องระวังนะคะ ใครที่รู้สึกว่านอนที่นอนแล้วรู้สึกปวดเมื่อยปวดหลังอะไรเหลือเกินก็ต้องจัดการละนะคะ จัดการที่นอนใหม่ หรือว่าต้องจัดการร่างกาย ต้องลุกออกกำลังกายอะไรที่ไม่แข็งแรง อะไรที่รู้สึกว่าตึงไม่แข็งแรงเหนื่อยล้า แสดงว่ากล้ามเนื้อเริ่ม อ่อนแรงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งต้องจำเป็นที่ต้องออกกำลังกายการยืดตัวนะคะ เล่นกีฬาอะไรหรือว่าออกกำลังกายอะไรที่ถูกจริตกับเรานะคะ ที่เราชอบหรือว่าท่าไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรายืดตัวทำให้เรามีพลังนะคะ ก็ทำท่านั้นไปเรื่อยๆก็ได้ ค่อยๆฝืนฝึกฝนที่จะทำแล้วมันจะออโต้ไปเองนะคะ เริ่มแรกมันก็จะยากหน่อย มันจะขี้เกียจหน่อยหรือว่าเหนื่อยหน่อย แต่ว่าพอหลังจากเราฝึกฝนไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆมันก็จะออโต้ไปเอง ร่างกายมันก็จะเริ่มแบบมีพลังขึ้นนะ แข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ การฟื้นฟูกลับมาอีกครั้งกับบางสิ่งอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การเติบโตการประสบความสำเร็จนะคะ การแข่งขันตำแหน่งหน้าที่การงานได้มา ซึ่งการแข่งขันไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะ เช่นการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ไม่ได้สอบแค่ครั้งเดียวอาจจะ หลายครั้งหน่อยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับบางท่านเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่คอย ดูคุณอยู่นะคะ คอยดูคอยเป็นกำลังใจ support บางท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู แล้วก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะผลักดันให้คุณได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นๆนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเบื่อเรื่องของงานสะดุดเรื่องของงานอยากเปลี่ยนงานนะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่าได้เปลี่ยนงานใหม่เช่นกันนะคะ หรือว่ามีใครแนะนำงานใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆให้กับคุณก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องด่วนนะคะที่ ไพ่ต้องการจะบอกคุณตอนนี้3ไม้เท้า Three of Wands ค่ะ เดินหน้าสู้ต่อไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มาเล่นๆ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเล่นๆ สิ่งที่เราได้ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เช่นกัน เพราะมันคือความรวมสมบูรณ์ความสุขมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วแต่ว่าความร่ำรวยของเรา จะอยู่ระดับไหน ความร่ำรวยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เช่น 10 ล้านฉันก็รวยแล้วนะคะ 10 ล้านมีเงินเกษียณเกษียณใช้ได้ไหม การคิดคำนวณนะคะ สัก 20 ล้าน 50 ล้าน 100 ล้าน แล้วแต่ว่าความร่ำรวยของเราคืออะไรนะคะ มี 100 ฉันก็รวยแล้ว แต่มีรายจ่ายแค่บาทเดียวต่อเดือนอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าความมั่งคั่งเรื่องของสุขภาพ ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนคืออะไรนะคะ เราก็ต้องนิยามชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเดินหน้าต่อไปนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้ชีพจรลงเท้ามากเลยช่วงนี้ ได้เดินทางไกลมีแผนนะคะ จะเดินทางไกล การเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น นะคะ บางท่านกำลังที่โอ้โห อย่างที่บอกค่ะ เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆ และเป็นเรื่องด่วนจริงๆที่ไพ่กำลังจะส่งเสริมพลังงานให้กับทุกคนเดินหน้าต่อไป อย่ายอมแพ้ค่ะนะคะ ทุ่มหมดใจเทหมดใจความฝัน รอให้คุณตามหาอายุเป็นเพียงตัวเลข ความฝันไม่มีทาง ความฝันไม่มีวันแก่เกินอายุที่เราจะทำนะคะ อยู่ที่ใจเรานะคะ ถ้าร่างกายสมมติว่าอายุเรามากขึ้น แต่ใจเราอะยังแบบ14 15 25 26 อยู่เลย ไปได้ไกลค่ะ เพราะว่าพละกำลังใจเราเท่านั้นที่จะนำทุกอย่างขับเคลื่อนและใช้ชีวิตในทุกๆวันให้มีความสุขนะคะ King of Swords นะคะ บางท่านอาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น การชัดเจนกับตัวเองสักทีหนึ่ง การชัดเจน การเด็ดเดี่ยว การเคารพในสิทธิ์ของตัวเอง การ ให้เกียรติตัวเราเองในทุกๆเรื่อง แล้วก็การตัดสินใจอย่างชัดเจนและจริงจัง การที่ทำอะไร ไม่ว่าจะตำแหน่งหน้าที่การงานอะไร ทำสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ ถูกต้องในทุกๆเรื่อง คุณจะประสบความสำเร็จ มีความอุดมสมบูรณ์ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ความดีคือแสงสว่างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังบรรลุถึงเป้าหมายของทุกๆคนนั่นเองค่ะ นี่คืออีกไม่นานเกินรอค่ะ ที่คุณจะได้พบเจอนะคะ เรื่องด่วนที่สุดเลยค่ะ มีคนแดนไกลรอคอยเดินทางมาหาคุณนะคะ Knight of Cups ค่ะ มีคนแดนไกลทางไกลกำลังรอคอย plan การเดินทางมาหาอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียวนะคะ เช่นบางท่านอาจจะได้คุยกับใคร หรือว่าได้สานความสัมพันธ์กับใคร หรือบางท่านกำลังมีใครเข้ามาจีบนะคะ บางท่านกำลังเปิดใจที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาคนนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ บอกเลยว่า เป็นธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุน้ำ เป็นได้ทุกพลังงานขึ้นมาหมดเลย ทุกราศีนะคะ บางท่านพบเจอ ชาวธาตุน้ำกับธาตุไฟ หรือว่าธาตุลมกับธาตุไฟ ธาตุน้ำกับธาตุดิน ธาตุน้ำกับธาตุน้ำก็จะมีความโรแมนติกนะคะ เพราะคนที่คุณจะได้เจอนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่ดูดีมีเสน่ห์ แต่งตัวดูดีทันสมัย มีรสนิยม มีความเก่ง มีความสามารถ มีความยุติธรรม รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรม เป็นคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบได้เป็นอย่างดี หนักแน่นเข้มแข็ง ตัดคือตัดจบคือจบ มีเหตุและผล มีตรรกะ มีการวางแผนในอนาคต และเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่ดีค่ะ เข้ารู้จักที่จะจีบ รู้จักเข้าหาอย่างโรแมนติกด้วยทีเดียวนะคะ เขาเรียกว่าเจอคนที่โรแมนติกเข้ามา take care แล้วก็โรแมนติกกับคุณนั่นเองค่ะนะคะ ระวังถูกใครเข้ามาจีบเข้ามาหยอดคำหวานกับคุณ แล้วก็ระวังคนไม่ดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะ สมัยนี้มีทุกอย่างนะคะ เรามาดูอีกค่ะว่าเรื่องด่วนที่สุดเลยที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ 4 ดาบ ใจเย็นๆไว้นะคะ ไม่ว่าใครจะมาจีบพูดจาอะไรยังไง ก็ดูก่อนทบทวนก่อนไตร่ตรองก่อนทิ้งระยะห่างก่อนใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไป ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนนะคะ ใช้ได้ทุกสมัยเลย และยิ่งสมัยนี้ก็ต้องยิ่งทบทวนไตร่ตรองให้ดีๆ เพราะไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามนะคะ ก็ต้องใช้ในการที่จะค่อยๆเข้าใจกันค่อยๆรู้จักการเรียนรู้กันไปนะคะ เพราะว่าความใจร้อนในความรักความสัมพันธ์ก็ไม่มีอะไรที่ได้มาอย่างดีนะคะ มันก็มีสิ่งที่สูญเสียไปอย่างเจ็บปวดเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะคะ ใจเย็นในการทิ้งระยะห่างนะคะ รู้ที่จะทิ้งระยะห่าง รู้ที่จะ เขาเรียกว่า โจมตีนะคะ รู้ที่จะเข้าหา รู้ที่จะทิ้งระยะห่างนะคะ รู้ที่จะ พูดหรือว่าสื่อสารอะไรตอนไหนยังไงนะคะ ใจเย็นก่อนนะคะ ขออีกสักหนึ่งใบ เรื่องด่วนที่สุดเลยของคุณในเร็วๆนี้ 2 ดาบนะคะ การตัดสินใจนะคะ เร็วๆนี้บางท่านอาจจะต้องตัดสินใจ ชั่งใจหยั่งใจอะไรกับบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองค่ะ เช่น คนที่เข้ามาจีบคุณนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย มีความเพียบพร้อมในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็สง่างามมากๆ ต้องระวังนะคะ คือ ใครที่เข้ามาจีบเรา แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากใช้เวลากับเรานะคะ เขามองเราเป็นคนที่งดงาม เป็นราชินีเหรียญผู้มั่งคั่งร่ำรวย เป็นราชินีเหรียญผู้ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ยกย่องเทิดทูนคุณแน่นอนค่ะ เขาจะใช้เวลาในความสัมพันธ์กับคุณ เขาจะค่อยๆเรียนรู้ในความสัมพันธ์ เขาจะไม่กล้าทำอะไรที่มันรวดเร็วเกินไปนะคะ ด้วยความสง่างามของราชินีเหรียญนะคะ เขาจะ เรียนรู้ความสามารถให้มากที่สุดนะคะและจะค่อยๆที่จะ จีบอย่างโรแมนติกด้วยนะคะ คือด้วยพลังงานในตัวตนของคุณมีคนเจอหรือว่ามีคนมาชอบนะคะถ้าคุณเป็นคนที่แบบ นิ่งเขาก็อาจจะไม่กล้าที่จะทำอะไรด้วยซ้ำนะคะหรือว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ friendly มากๆนะคะเขาก็จะหาวิธีว่าเอ๊ะจะจีบคุณยังไงดีนะเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในเสน่ห์ของตัวเองเชื่อมั่นในพลังงานของตัวเองเราเป็นคนดีเราต้องได้พบเจอคนดีแล้วรักแท้ที่ดีนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิตหรือว่าคู่บุญจะต้องมาส่งเสริมเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะต้องแบบมีอะไรที่ต้องคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์รสนิยมหรือว่าความคิดเป้าหมายชีวิตต้องคุยกันได้ปรึกษากันได้นะคะเข้าใจกันได้ทุกเรื่องนะคะและ สิ่งที่คุณรอคอยการประสบความสำเร็จชีวิตด้วยความมั่งคั่งนะคะบอกเลยว่าบางท่านกำลังเขาเรียกว่ายิ่งโสดยิ่งร่ำรวยหรือว่าพอยิ่งโสดแล้วยิ่งเริ่มมีความรักกำลังเข้ามาหา นะคะก็ค่อยๆตัดสินใจนะคะ10ถ้วยความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณกำลังได้ รับความอุดมสมบูรณ์บางท่านเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ แต่งงานสร้างครอบครัวมีเกณฑ์ที่จะได้มีบุตรมีลูกหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้อยู่ในช่วงกับครอบครัวในช่วงเร็วๆนี้นะคะบางท่านแน่นอนค่ะคุณพร้อมที่จะได้พบเจอกับเขาคนนั้นจริงๆพร้อมที่จะได้เจอความรักพร้อมที่จะได้เจอความอุดมสมบูรณ์ความสุขความ abundance พร้อมที่จะได้เจอความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างที่คุณรอคอยและต้องการนั่นเองค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะนี่คือ10ถ้วยส่งท้ายปิดท้ายนะคะเพราะว่า10เหรียญคือ ใบแรกแล้วนะคะนี่คือ10ถ้วยส่งท้ายแล้วกันนะคะ คุณจะพบเจอใครที่เขามีเสน่ห์มากๆเลยถูกสเปคต้องตาต้องใจนะคะที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ และก็พลังงานในตัวตนของคุณกำลังดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ความ abundance ความสุขเข้ามาเห็นไหมว่าราชินีเหรียญกับ10ถ้วยความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะสิ่งที่ได้มาคือความภาคเพียรที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ มีความอดทนมีความเข้มแข็งมีความหนักแน่นเชื่อมั่นในพลังศรัทธาในเรื่องของความรักรักแท้ที่คุณจะได้เจอคุณก็ได้แต่งงานกับคนคนนั้นที่เป็นคู่ชีวิตจริงๆที่มาส่งเสริมกันจริงๆนะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังโฟกัสเรื่องของการเงินธุรกิจหน้าที่การงานแน่นอนค่ะอดทนอดใจรอในจังหวะนั้นหน่อยแล้วคุณจะเป็นคนที่เติมเต็มเรื่องของการเงินการงานความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างที่คุณจะเป็นนะคะสิ่งที่ได้มานะคะซื้อได้ด้วยตัวเองหาได้ด้วยตัวเองจับต้องได้ตัวเองมันมีคุณค่ามากๆนี่คือราชินีเหรียญผู้มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ดื้อด้วยนะคะเป็นคนที่ดื้อด้วยจริงๆแล้วก็ดื้อเงียบจริงๆนะคะแต่ความเรียบหรูดูดีมีเสน่ห์ของคุณนั้นจะถูกใครที่เขาเข้าใจในความดื้อของคุณที่จะเข้ามา สอนความรักความโรแมนติกนะคะ หรือเขามาจีบคุณอย่างโรแมนติกนั่นเอง ทำให้คุณรู้สึกว่าคลายนะคะ ความดื้อความแข็งนะคะ ให้เป็นคนที่โรแมนติกเป็นความรักที่อุดมสมบูรณ์ด้วยกันนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยจริงๆนะ เรามาดูเรื่องด่วนที่สุดอีกค่ะนะคะ กับ Oracle ค่ะสำหรับนี้ กระเด็นกระดอนออกมาเป็นอะไรเอ่ย ยูนิคอร์น ออกัสค่ะ แน่นอนนะคะ ราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะ จงใช้สัญชาตญาณในตัวตนของคุณค่ะ Unicorn Intuition สัญชาตญาณนะคะ เพื่อ benefit นะคะ เพื่อเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะ เหมือนม้ายูนิคอร์นนั่นเองนะคะ สัญชาตญาณการตัดสินใจการเริ่มต้นของคุณจะนำพาให้คุณได้ประสบความสำเร็จได้เห็นช่องทางบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เรามาดูอีกค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะ ขอใบนี้ละกัน New Opportunity เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ สิ่งใหม่ๆ หนทางใหม่ๆ เรื่องของการงาน ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยล้ากับเรื่องของการงานเบื่อเหลือเกิน อยากเริ่มต้นงานใหม่สิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดี มีการโอกาสที่จะได้รับงานใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มาค่ะ ขออีกค่ะ Younger Man บางท่านเดี่ยวคนที่อายุน้อยกว่ารุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ Wheel ค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตากำลังหมุนไปแล้ว Wealth ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ และนี่คือ Wheel ค่ะ คุณอธิษฐานได้แต่งงาน คุณอธิษฐานได้ขอเรื่องของครอบครัวนะคะ อยากมีครอบครัว อยากให้ความฝันในเรื่องของการมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์สมบูรณ์แบบเป็นจริงเหลือเกิน ความฝันของคุณจะเป็นจริง และเรื่องของการเงินความมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนกันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือสิ่งที่พิเศษมากๆเลย บอกเลยว่าคุณกำลังเจอคู่ชีวิตที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็มีความแตกต่างจากคุณ แต่ว่ามีความลงตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งเหมือนกัน มีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกัน รสนิยมเป้าหมายชีวิตที่เหมือนกัน แล้วก็มีอะไรที่เป็น สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะคะ ไม่ทำให้กันและกันต้องลำบากหรือว่าทุกข์ใจเจ็บปวดนะคะ ส่งเสริมกันและกันนั่นเอง นี่คือเรื่องด่วนที่สุดที่ไพ่จะต้องการบอกให้คุณได้รู้ในวันนี้ เพราะว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งคอมเมนต์นะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมีพลังงานที่ดี มีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรง ช่วงจังหวะ timing ของแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน แตกต่างกัน การเรียนรู้ประสบการณ์ทุกๆชีวิต ในชีวิตเราก็ไม่เหมือนกันและแตกต่างกันด้วยเช่นกัน เพราะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนสู้ต่อไปอย่ายอมแพ้ สักวันหนึ่งมันจะต้องเป็นของคุณในสิ่งนั้นที่คุณรอคอย วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ